อยู่นี่นะ หิวข้าวก็มีข้าวกิน หิวน้ำก็มีน้ำกิน หิวผู้หญิงก็มีเจ๊กิน หิวผู้หญิงหรือยังจ๊ะ
โอ้ยพี่ต่อไม่หิวหรอกแต่ผมเนี่ยหิวมาก
ไอ้วอกแม้แต่เจ๊ก็ยังไม่เว้นเหรอเนี่ย
ก็เมื่อวานเห็นบอกว่าเจ๊อร่อยก็เลยอยากลองดูแงมแงมแงม
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการเล่าเรื่องเป็นต่อกับเป็นต่อ อี พี ที่ ห้า ครับผม เรื่องราวของพี่เป็นต่อนะครับที่ได้สูญเสียน้องน้ำไปทำให้พี่เป็นต่อนี่จมอยู่กับความทุกข์ยาวนานเลยนะครับและใน อี พี ที่แล้วนะครับเป็นต่อก็ได้สติขึ้นมาครับเพราะว่าทิพย์บอกว่าสงสารน้องพอใจบ้างเถอะเพราะว่าคนรอบข้างนี้เขาก็เป็นทุกข์มากๆเลยนะฮะดังนั้นเมื่อพี่เป็นต่อได้สติก็เริ่มจะรับประทานอาหารแล้วล่ะครับผม และเรื่องราวกำลังต่อมาใน อี พี ที่ ห้า ครับแต่เตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะเนื้อหาทั้งหมดนี้จะเป็นการสปอยซิทคอมเป็นต่อ อี พี ที่ ห้า ทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครไม่อยากดูแล้วแล้วก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
เจ๊ก็แค่อยากให้ต่ออารมณ์ดีจะได้ลืมเรื่องน้องน้ำไง
ดีมากมาดีเลย
งั้นมาลากต่อเข้าไปกินในครัวเลยนะ
และ อี พี นี้นะครับก็แบ่งเป็นสองฉากครับระหว่างมินิมาร์ทกับบางบาร์ครับผมซึ่งในตัวซิทคอมเองเนี่ยก็จะสลับไปสลับมานะครับถ้าผมเล่าอย่างนั้นก็คงจะงงอย่างแน่นอนก็เลยเล่าเป็นฉากๆให้กับเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับมันเริ่มต้นที่บางบาร์ก่อนครับพี่ยมเนี่ยเดินเข้ามาที่บางบาร์นะฮะแล้วก็ถามเจมินว่าหิวหรือยังเจมินก็บอกว่าหิวแล้วพี่ยมก็เลยชวนเจมินไปกินที่เคาน์เตอร์นะครับ <laughs> แต่เจมินไม่ได้หิวแบบนั้นนะฮะหลังจากนั้นพี่วอกกับพี่เป็นต่อก็เดินเข้ามาครับและพี่ยมก็บอกกับเจมินว่าเนี่ยชวนพี่วอกกับพี่เป็นต่อมาเพื่อช่วยคิดการรีโนเวทร้านนะครับเพื่อจะดึงลูกค้าเข้านั่นเองจัดร้านใหม่ให้ดูดีสักหน่อยนะครับหลังจากนั้นเจมินก็พยายามพูดคุยเล่นกับเป็นต่อนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นต่อนี่ยังเศร้าอยู่ก็เลยพยายามเล่นด้วยพูดคุยด้วยเป็นต่อก็เลยนำเสนอว่าอ่ะรีโนเวทร้านอ่ะนะเราก็คงไม่ต้องใช้เงินเยอะอาจจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรบางสิ่งบางอย่างก็น่าจะดีแล้วแล้วปรากฏว่าพี่ยมเนี่ยก็คิดขึ้นมาเลยครับว่าอ๋อคิดออกแล้วว่าจะรีโนเวทร้านยังไงแต่ว่าวันนี้มันยังไม่ทันเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ก่อนแล้วกันทำไมต้องพรุ่งนี้ด้วยไปดูกันครับวันรุ่งขึ้นนะครับพี่วอกเจมินแล้วก็พี่เป็นต่อก็อยู่ที่บางบาแล้วล่ะครับเจมินก็พยายามยั่วพี่เป็นต่อ แล้วก็เล่นกับพี่วอกนะครับเพื่อให้พี่เป็นต่อนั้นลืมน้องน้ำแต่ปรากฏว่าพี่เป็นต่อก็ซึมใส่ซะงั้นครับเพราะว่าพี่เป็นต่อบอกว่าไปที่ไหนเนี่ยก็เห็นแต่ภาพน้องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่นั่งกินข้าวด้วยกันหรือแม้กระทั่งพื้นตรงนั้นที่พี่เป็นต่อเนี่ยคุกเข่าขอน้องน้ำแต่งงานที่สุดแล้วความทุกข์เหล่านั้นไม่ได้เป็นเพราะใครหรอกครับมันก็เป็นที่พี่เป็นต่อเองที่ยังคิดถึงน้องน้ำอยู่นั่นเองเจมินก็เลยเปลี่ยนเรื่องว่าพี่ยมเนี่ยไม่ยอมบอกเลยว่าเออตกลงจะรีโนเวทร้านยังไงพอพูดกันเสร็จเท่านั้นแหละครับพี่ยมก็เข้ามาเลยครับแล้วพี่ยมก็เปิดตัวสาวๆครับ
น้องคนแรกมาพบกับน้องนีออน ว้าย กูเรียกนีออนอีหลอดไส้มึงโผล่มาได้ไง
คนแรกเลยพอพูดชื่อเท่านั้นแหละครับน้องนุ่นเดินเข้ามาเฉยเลย <laughs> ก็เป็นจังหวะฮาๆที่ผมชอบมากเลยนะครับพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นพี่ยมก็เริ่มเปิดตัวสาวๆสาวคนแรกนี่ก็ขาวสว่างยังก็ไฟซีนอนนะครับ <laughs> แล้วก็น้องคนนี้ก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะฮะเราเห็นเธออยู่ในโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือแม้กระทั่งใน YouTube ก็ตามนะฮะแล้วก็รายการหลายๆรายการก็เริ่มเชิญเธอไปแล้วนะฮะเริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะโหยังจำไม่ได้นะว่าน้องก็ชื่ออะไรถัดมาก็เป็นอีกคนนึงครับโอ้สวยเซ็กซี่บะละหึมลืมบึ้มเลย ใส่ชุดสีแดงแจ๋มาเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับดอกกุหลาบที่สวยงามเลยนะฮะเข้ามาแบบเซ็กซี่เลยคนนี้ดูเป็นพิเศษกว่าคนอื่นถัดมาก็ผู้หญิงอีกคนนึงตัวเล็กผอมนะครับแล้วก็ดูเธอแบ๊วๆคิกขุออกแนวสลางเฮนะฮะคือเกาหลีเกาหลีนั่นแหละครับผมและคนสุดท้ายก็คือน้องคนนี้ครับที่เธอ <laughs> ออกมาแนวตลกนะฮะสวยเซ็กซี่ตลกอีกต่างหากตลกแบบไหนไปดูกันครับ
มอบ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 อู้นั่นน่ะนั่นน่ะเดินแบบฟาบฟาบหมุนฟาบฟาบ
ทางนี้
นั่นแหละฮะนั่นก็คือสาวทั้งสี่ที่พี่ยมนำเข้ามาครับและเหตุผลที่พี่ยมพาเข้ามาก็คือพี่ยมบอกว่าการจะรีโนเวทร้านเนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนอยากเข้ามาเราควรจะมีเด็กเสิร์ฟที่เป็นสาวๆเอาไว้ดึงดูดผู้ชายด้วยซึ่งเจมินก็บอกว่านี่เป็นแผนของแกใช่ไหมแต่พี่เป็นต่อเนี่ยก็บอกว่าเห็นด้วยนะเพราะว่ามีพี่ดินกับพี่จวบเท่านั้นเองที่เป็นเด็กเสิร์ฟและเป็นผู้ชายด้วยถ้าเป็นผู้หญิงก็น่าจะช่วยให้ดึงดูดหนุ่มๆเข้ามาได้แล้วก็เลยมีการพูดคุยเจมินก็เลยบอกว่าโอ้ยไม่ได้หรอกถ้าจะจ้างเนี่ยจ้างทั้งหมดไม่ไหวหรอกต้องคนต้องไล่คนอื่นออกไปด้วยนั่นแหละสุดท้ายก็เลยว่าเอางี้จ้างคนเดียวแล้วกันก็เลยสร้างบททดสอบเพื่อจะดูว่าแต่ละคนนั้นเหมาะสมกับหน้าที่ในการเป็นเด็กเสิร์ฟมากน้อยขนาดไหนนะครับโดยการให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยทดสอบในการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าก็คือเสิร์ฟให้กับพี่วอกนั่นแหละครับผม
เมนูนี้ของโปรดกุมารทองเลยนะคะ
อะไรอ่ะ
ไก่ผัดน้ำแดง
แฮ่
ตึงว่าและเมนูนี้พ่อครัวนี่ทำไปเต้นไปเลย ค่ะ
อะไรอ่ะ
ทอดมัน และเมนูนี้เวลากินต้องใส่ชูชีพ
อะไร
โป๊ะแตก และเมนูนี้
หลังจากที่ทั้งสี่คนได้ทำการเสิร์ฟแล้วเจมินนี่ถูกใจมากนะครับนั่นก็คือน้องบะจ่างที่เธอตลกนั่นแหละครับน่าจะสร้างสีสันให้กับบางบาได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะฮะเธอเลยเลือกคนนี้แต่พี่ยมบอกว่าพี่ยมชอบน้องโรสหรือน้องกุหลาบนั่นแหละครับมากกว่าครับผมทีนี้ก็เลยเถียงกันว่าจะเอาใครสุดท้ายพี่เป็นต่อก็เลยบอกว่าเอางี้เอาทั้งสองคนเลยแล้วกันถ้าเกิดว่าเด็กเสิร์ฟดีมันก็ดึงดูดร้านได้ใช่ไหมเงินก็จะสามารถมาจ่ายค่าเด็กเสิร์ฟได้ก็น่าจะดีกว่าก็เลยตัดสินใจกันอย่างนั้นครับสุดท้ายน้องบ้าจ่างก็เลยขอตัวกลับไปก่อนแต่น้องโรสเนี่ยบอกว่าเดี๋ยววันนี้หนูขอเป็นลูกค้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับจากนั้นน้องโรสก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแต่เธอไม่ได้เข้าไปในห้องน้ำครับเธอยืนรออยู่ที่หน้าห้องน้ำแล้วเธอก็บ่นกับตัวเองว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาสุดท้ายเจมินเดินเข้ามาครับพอเจมินเดินเข้ามาเราก็คิดว่าสงสัยพี่ยมซวยแน่แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
หนูชอบพี่มิ้นท์นะคะ
น้องโรสเนี่ยบอกกับเจมินว่าหนูชอบเจมินแล้วก็หอมแก้มเจมินเลยนะฮะโอ้เจมินนี่อึ้งไปเลยครับแล้วแล้วคนที่อึ้งยิ่งกว่านั้นก็คือพี่วอกครับเพราะพี่วอกอยู่ตรงมุมห้องน้ำนั้นพอดีนะฮะแล้วก็โอ้เย็ดเปียด <laughs> น้องโรสเป็นเลสเบี้ยนนี่หว่า <laughs> สุดท้ายทุกคนก็ตกใจนะฮะพอออกมาบอกพี่ต่อมาบอกพี่ยมพี่ยมนี่ยิ่งตกใจหนักเลยนะครับกำลังจะเสียเมียไปพอดูแล้วเจมินก็ทำท่าเล่นกับน้องโรสด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ทำให้พี่ยมเนี่ยไม่กล้ามายุ่งย่ามกับน้องโรสนะครับผมแล้วก็ถ้ายุ่งยากมากแน่ถ้ายุ่งยากมากแกเตรียมเสียเมียไปได้เลยสุดท้ายน้องโรสก็เลยกลับไปก่อนครับพี่ยมก็เลยคิดในใจแต่เสียงมันดังออกมาครับว่ากูอุตส่าห์จะเอามาแอบไว้กินเองซะหน่อยสุดท้ายกลายเป็นเลสเบี้ยนเฉยเลยหลังจากที่บ่นเสร็จบ่นในใจเสร็จปุ๊บก็หันมาถามพี่วอกว่าตะกี้มึงได้ยินไหมปรากฏว่าพี่วอกได้ยินครับเพราะพี่ยมดันบ่นมีเสียงออกมาเท่านั้นแหละครับเจมินไล่กระทืบพี่ยมออกไปนอกบางบาเลยละครับสงสัยงานนี้เละเป็นโจ๊กอย่างแน่นอนครับผมก็จบลงไปนะครับสำหรับฉากแรกครับผมสรุปแล้วจะรีโนเวทร้านพี่ยมใช้แผนที่จะเอาเด็กมาไว้กินเองแต่เด็กคนนี้กลับชอบเจมินกลายเป็นเลสเบี้ยนและที่สุดดันเผลอปากพูดออกไปว่าจะเอาไว้กินเองเจมินก็ไล่กระทืบพี่ยมครับจบฮะแต่พี่เป็นต่อก็ยังเศร้าอยู่นะครับผมพี่ว่าก็เลยต้องใช้คำพระเข้าข่มความเศร้าของพี่เป็นต่อนะครับว่าชีวิตมันสั้นเราคงต้องออกจากความเศร้าไปหาความสุขดีกว่าพี่วอกก็เลยไปหาความสุขกันไหมเล่าพี่ต่อก็บอกว่า no <laughs> ที่สุดพี่วอกก็เลยยกมือขวาขึ้นมามือขวาหรือมือซ้ายมือขวาขึ้นมาแล้วก็บอกว่าต้องลำบากแกอีกแล้วสิ <laughs> เพื่อนๆก็ไปคิดกันเอาเองนะครับนี่ก็จบครับสำหรับฉากแรกของเป็นต่อนะครับ
แหม พี่ทิพย์ขามาทีไรก็ถามหาแต่อาการพี่ต่อนี่แหละนะคะ ถ้าไม่อยากเสียเวลามาถามพอใจเนี่ยพอใจแนะนำให้พี่ทิพย์เนี่ยนะไปนอนห้องพี่ต่อเลย
ถัดมาก็เป็นฉากอีกฉากหนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่มินิมาร์ทครับผมน้องพอใจพี่ก๊อฟอะไรก็อยู่กันที่มินิมาร์ทนั่นแหละพี่ทิพย์เข้ามาก็ถามหาเป็นต่อนะครับด้วยความห่วงใยแล้วเนาะแต่พอใจก็เล่นมุกครับไปนอนอยู่กับพี่เป็นต่อเลยไหมจะได้รู้เวลาเขาตื่นมาจะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างก็เล่นมุกกันไปเล่นมุกกันมาแล้วครับพี่อู๊ดก็เดินเข้ามาแล้วก็มาขอร้องให้พี่ทิพย์เนี่ยช่วยหน่อยเพราะว่าน้องต้นไม้ไม่ยอมเชื่อฟังพี่อู๊ดนะครับน้องต้นไม้ก็คือเป็นน้องของน้องต้นน้ำตอนนี้น้องต้นน้ำแกโตไปแล้วนะแต่น้องต้นไม้ยังอยู่ในวัยเรียนวัยมหาลัยอยู่เด็กกำลังโตเนาะก็เลยเถียงพ่อนะครับแล้วก็อาจจะทำให้พ่อเนี่ยหงุดหงิดที่ลูกไม่ยอมฟังสุดท้ายตัวเองก็สอนลูกไม่ได้ก็เลยมาหาพี่ทิพย์ให้พี่ทิพย์เทศให้กะว่าพี่ทิพย์เนี่ยจะเอาคำพระเนี่ยมาเทศให้กับน้องต้นไม้เพื่อน้องต้นไม้จะได้รู้บาปบุญคุณโทษว่ามันเป็นอะไรในการเถียงพ่อเถียงแม่นะฮะหลังจากนั้นข้ามมาอีกวันหนึ่งพี่อู๊ดก็พาน้องต้นไม้มาครับน้องต้นไม้โตขึ้นนี่ก็หล่อเหลาเอาการเลยละฮะอ่าแน่นอนครับคนหล่อเข้ามาในมินิมาร์ทพี่ก๊อฟก็แทะโลมอยู่ตลอดเลยนะฮะไม่ให้เรียกป้าแต่ให้เรียกเมียนะฮะ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะขัดจังหวะไปขัดจังหวะมาตลอดจากนั้นพี่อู๊ดก็เริ่มวางแผนกับน้องทิพย์นะครับว่าจะแกล้งออกไปโทรศัพท์ข้างนอกแล้วให้พี่ทิพย์เนี่ยเทศให้สักกันหนึ่งนะครับแต่ลูกชายจอมฉลาดของพี่อู๊ดก็รู้หมดนะฮะว่าพ่อพาผมมาเนี่ยจะให้อาทิตย์เนี่ยสอนผมใช่ไหมพูดไปพูดมาก็เลยเถียงกันอีกนะฮะแต่การเถียงเนี่ยทำให้เรารู้ว่าพี่อู๊ดเริ่มไม่ฟังเหตุผลของลูกแล้วล่ะครับฉะนั้นเนี่ยคุยไปคุยมาคนที่จะถูกเทศ <laughs> หรือว่าถูกสอนก็กลายเป็นพี่อู๊ดครับและน้องต้นไม้เนี่ยก็โคตรฉลาดเลยนะฮะแกก็บอกว่าพ่ออยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวผมจะออกไปโทรศัพท์พ่อจะได้ไม่ต้องอายที่เวลาอาทิตย์เนี่ยสอนพ่อแล้วมันก็ออกไปจริงๆนะฮะสุดท้ายพี่ทิพย์ก็เริ่มคุยกับพี่อู๊ดครับว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะให้เขาแบบคอยฟังคำสั่งเราอย่างเดียวเขาเป็นคนมีความคิดและอีกอย่างลูกพี่อู๊ดเนี่ยก็เป็นคนมีเหตุผลด้วยฉะนั้นเราอาจจะต้องฟังเขาถ้าอยากให้เขาฟังเราโอ้ โดนมากครับคำพูดนี้สุดท้ายพี่อู๊ดก็เลยเออรู้ว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงลูกไม่เป็นสอนลูกไม่ถูกนะครับหลังจากพี่ทิพย์ได้เทศนาพี่อู๊ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่อู๊ดก็รู้ความผิดของตัวเองก็กล่าวว่าจะมาขอโทษลูกนะฮะน้องต้นไม้ก็หล่อพอครับพ่อไม่ต้องขอโทษผมหรอกแค่มีเหตุผลกับผมก็พอหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กอดกันมีความสุข happy ending จบกลับไปครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องของเป็นต่อ อี พี ที่ห้านะครับเออลืมบอกเพื่อนๆไปอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเล่าเรื่องเป็นต่อไปแล้วเราจะมีคลิปคุยกันต่อแกะประเด็นต่างๆกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามแกะตัวอย่างเป็นต่อด้วยนะอยู่ในช่องของเรานี้นี่แหละครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.